มาแม่พ่อใหญ่กินบ่หอย
บ่ Heeน้อยๆบ่ Heeน้อยๆ บ่อยากดอกเหม็นกะเหม็น
ฮะหีจังไงล่ะนี่หอย โอ้ กูเหลือเงิน เด็กหัวแล้วพ่อใหญ่เนี่ย นี่มันของกูหรอก
ไปตลาดสดคิดอยากกินหอยแครงแต่ว่าไปพ้อหอยแมลงภู่จัดมาลองเบิ่งกันนะ
กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้มากินหอยแครงกับหอยแมงภู่นำกันเนาะจ้าไปตลาดก็เลยไปพ้อเลยอยากลองของว่าหอยแมงภู่มันเป็นจังได ว่าเป็นตาสดหายแต่ว่าก็อยากลอง นี่น้ำจิ้มเฮา อืมอันนี้ปั้นเอง ไม่ได้ตำ ขี้ข้านเนาะง่ายๆไปเลย ฟังวันนี้เนาะมันเต็มถาดแล้วถาดบักง่ายกินผู้เดียว มีขนมจีนด้วยจ้า มีขนมจีนน้ำด้วยจ้า ขนมจีนเอาไว้ข้างล่างนี่ล่ะมันเต็มแล้ว มา วันนี้ได้พักอีหยังมานี่พักอีหยังบุ หอย ขออนุญาตใส่ถุงมือด้วยจ้ะ มือข่อยมันเป็นอันนี้นะ เห็นบ่ มาแล้วใส่ถุงมือกินจะไง ขออนุญาตดับข้าวก่อน นั่นเริ่มแก้วโอ้ย ไปว่าไปเดี๋ยว หอยแครงหอยแครง มันตัวน้อยเนาะ เดี๋ยวจึงดูดขออนุญาตกินแบบ ใส่แพรกินก่อน ลองแพรก่อน กินแบบลองแพรก่อน ลองแพรหาตรง พักกะเมอสุพักกะโรด อ่ะ คำแรกแหกหมันปอด อืม อืม โอ้กรอบเลยค่ะ อืม อืม เด็ด แล้วกู อืมผักอันนี้กรอบดีดี อืม อืม ดูดหอยแครงกันเด้อ แซ่บยัง อืม ดูเอาแซ่บแซ่บ พี่น้องจ๋า มาเลยจ้า กินอะไรตัวมาสายใจนะ คิดพอตะกี้ สั่งมาไม่แต่ตัวยังไง โอ้ ทุกคน โอ้ อืม เอาอันนี้เอาเอา เอาเอาอันนี้ แซ่บปะ อ่ะขับคุณแซ่บปะ แซ่บ อืมหอยแมงภู่ หอยแมงภู่ว่าเป็นได นี่ หอยมะนาว ขนมจีน น้ำจิ้มซีฟู้ดหมักทั่วนะจ๊ะ อืม น้ำนี่แซ่บดิ กินดิเดี๋ยวไปล้างเครื่องพักเลย สั่งไหว้แบบ อืม อืม ผู้เจ้าสังเกต หอยที่ไม่ค่อยกินอาหารทะเล หลังๆ ไม่ค่อยกินกุ้ง ไม่ค่อยกินหอย เป็นหยังบ่ เป็นหยังบ่ มันมีเงิน <laughs> หมดหลาย มันเล็กสีดวงจ้ะ กินหอยแครงกับเป็นพะโล้ ก็เลยว่าคอยอยากกินมันเลย ส่วนพญากินเป็นประทับพญาอยาก